You know the words you told me, love me till the day I die.
I gotta convince myself I don't want it, even though I do.
สวัสดีค่ะ ไมซุงค่ะ วันนี้หอมคำจะมาแนะนำตัวแล้วก็คุยเกี่ยวกับเรื่องที่หอมทำงานอยู่นะคะ ว่าทำงานเกี่ยวกับเรื่องอะไรแบบนี้นะคะ หอมคำตอนนี้อายุ ยี่สิบเก้า ปีนะคะ ทำงานอยู่ที่ ที่ เอ่อ ที บี ที บี ทีมนะคะ ก็จะคือเกี่ยวกับวัณโรคนะคะ ทำงานอยู่ที่ เอ่อ มันใกล้ ใกล้ ใกล้กับที่โรงพยาบาลเชียงตุงนะคะ มันก็จะเป็นมี มีทีมของมันอยู่นะคะ แต่ไม่ใช่ในโรงพยาบาลนะคะ ไม่ใช่ในโรงพยาบาลนะคะ มันก็จะมีตึกของมันแล้วก็ออฟฟิศของมันอยู่ที่ มันก็จะอยู่ใกล้กันนะคะ ทำงานเกี่ยวกับวัณโรคนะคะ ก็มีพี่ๆ เอฟ ซี หลายคนนะคะ ถามมาว่าเราต้องเรียนจบ เรียนจบ เอ่อ เอ่อ เรียนจบ เอ่อ เรียนจบจากอะไร แล้วก็ไล่รับปริญญาอะไร แล้วจะทำงานที่ในรัฐบาลได้แบบเนี้ยนะคะ ก็หอมก็เรียนจบ เอ่อ major major นี้ก็จะคือ Zoology นะคะ หอมได้รับปริญญา บี เอส ซี Zoology นะคะ ที่ ที่มหาลัยเชียงตุงนะคะ แล้ว ตอน ตอนที่หอมยังไม่ได้ทำงานนะคะ ความฝันหอมอ่ะ อยากเป็น tourist guide นะคะ <laughs> tourist guide ก็ตอนหอมเรียนจบแล้ว เอ่อ ได้รับปริญญาแล้วก็ไป ไป ไปเรียนพิเศษนะคะ ก็ไปเรียนพิเศษก็ไปเรียน speaking นะคะ speak speak English นะคะ ก็หอมก็ไปเรียน speak English มาแล้ว แล้วก็ไล่เขาจะให้ เขาจะให้ certificate นะคะ แล้วก็ไล่ certificate เอ่อ ที่ ที่ไปเรียน เอ่อ learning English แล้วก็ speak English มาแล้วนะคะ ได้มาแล้ว แต่ตอนที่หอมเรียนจบนี้เขายังไม่เปิดแบบว่า เอ่อ แบบว่าเปิด เอ่อ สมัครเป็นไกด์แบบนี้นะคะ ที่เชียงตุงนะคะ ก็ ก็ตอนนั้นก็ไม่ได้ไปสมัครเป็นไกด์นะคะ แล้วก็ เอ่อ ที่ ที่ในรัฐบาลก็แบบว่า เออ ยังไงคะ ประกาศ เอ่อ สมัครงานแบบเนี้ยนะคะ หอมก็ลองไปสมัครงานดูนะคะ ก็ไปสมัครแล้วก็ไล่ผ่านนะคะ ตอนหอมไปสมัครงานก็มีคนมาสมัครเยอะมากนะคะ แต่เขาจะเอาแค่สองคนนะคะ เอาแค่สองคนก็ ก็จะคือผู้หญิงหนึ่งคน ผู้ชายหนึ่งคนนะคะ ตอนหอมไป ไปสมัครงานนะคะ ก็ ไปสมัครงานแล้วเขาจะเอาหนังสืออะไรบ้างแบบเนี้ยนะคะ เขาก็จะเอา เขาก็จะเอาใบ ใบรับปริญญาของเรานะคะ ว่าเราเรียนจบอะไรมานะคะ ได้รับปริญญาหรือยัง แล้วก็วัยที่เราเรียน เอ่อ เรา เราเรียนจบที่ High School นะคะใบใบใบ High School ก็จะเอาหนึ่งใบนะคะแล้วก็ถ้าเอ่อตอนหอมไปสมัครนี้เขาจะเขาจะให้เอ่อตำแหน่งนี้ก็จะคือ Data แบบนี้นะคะ Data Assistant แบบนี้นะคะก็ เขาก็จะถามนะคะว่าได้เรียนเอ่อเล่นคอมพิวเตอร์เป็นไหมแบบนี้นะคะตอนหอมเรียนมหาลัยจบแล้วก็ไปไปเรียนคอมพิวเตอร์ Business Business Computer นะคะสองสองเดือนครึ่งนะคะแล้วก็ไล่ Certificate Business Computer มานะคะก็ใบนั้นก็เอาไปนะคะไปสมัครงานนะคะไปสมัครงานแล้วประมาณหนึ่งเดือนสองเดือนเขาก็ไปพิจารณานะคะไปพิจารณาเสร็จแล้วเขาก็เขาตอนตอนหอมไปสมัครงานนี้มีห้าสิบคนกว่านะคะแล้วก็เขาก็จะเอาแค่สิบคนนะคะเอาสิบคนแล้วแล้วก็ในสิบคนนั้นก็ เอ่อ ในสิบคนนั้นก็หอมก็ล้มด้วยนะคะแล้วก็แล้วก็เขาก็ให้ interview นะคะ interview ก็หอมก็ไป interview นะคะ interview ผ่านแล้วก็ไล่ไล่ ไล่ไล่ทำงานนะคะตอนหอมทำงานก็ปีสองพันสิบสามนะคะตอนนี้ก็สองพันสิบเอ็ดแล้วก็ได้ เจ็ดปีเกือบแปดปีเจ็ดปี ก็จะเข้าแปดปีแล้วนะคะทำงานที่ เอ่อเกี่ยวกับวัณโรคนี้นะคะ วัณโรคนี้ก็ที่หอมทำงานจริงเชียงตุงนี้มันก็จะคือมันก็จะคือจังหวัดนะคะจังหวัดเนาะจังหวัดที่เชียนอิสนี้นะคะ เอ่อ ที บี นี้ก็เอ่อวัณโรคนี้ก็จะมี ที่เชียงตุงนี้ก็จะใหญ่ที่สุดนะคะต่างต่างเมืองอื่นๆสิบสี่ เอ่อจังหวัดเชียงตุงนี้จะมีสิบเมืองใช่ไหมคะสิบเมืองสิบ township นะคะรวมถึงเชียงตุงนะคะก็ township จะมีสิบอันแล้วก็ที่เชียงตุงนี้ก็จะใหญ่นะคะ ที บี ทีมนี่ก็จะใหญ่กว่าที่สิบเมืองนะคะ ที่จะมีทีมของมันนี้ก็จะมีแค่ท่าขี้เหล็กกับเชียงตุงนะคะ แล้วต่างเมืองนี้ก็จะอยู่ที่ในโรงพยาบาลนะคะก็จะอยู่รวมในโรงพยาบาลนะคะแต่เชียงตุงนี้จะใหญ่ที่สุดก็จะมีอะไรบ้างแบบนี้นะคะ ที บี ทีม ที บี ทีมวัณโรคนี้ก็จะมีห้องแล้วก็จะมีห้อง โอ พี ดี นะคะ โอ พี ดี แล้วก็มี แล้วก็จะมีห้องเอ่อเอ่อ X-ray นะคะ X-ray room X-ray นะคะจะมีห้อง X-ray แล้วก็จะมี laboratory นะคะ laboratory นี้ก็เครื่องจักรก็ตอนนี้ก็เอ่อ laboratory เนาะ microscope microscope ก็จะมีนะคะแล้วก็จะมี GeneXpert GeneXpert นะคะก็จะคือเครื่องจักรนะคะ เอ่อเครื่องจักรนะคะก็จะเหมือนที่ไทยน่าจะเหมือนที่ไทยอยู่นะคะเอ่อเครื่อง Gene GeneXpert นี้นะคะอันนี้เขาจะเขาจะเอา น้ำไอ้น้ำลายนี้ใส่ใส่ใส่ในคอมพิวเตอร์แบบนี้นะคะ อันนี้ที่เชียงตุงก็มีนะคะ แล้วก็จะมีห้องเอ้ยมีสองห้องเนาะ มี chest x-ray แล้วก็จะมีเอ่อ laboratory คันเอ่อ room แบบนี้จะมีสองอันนี้นะคะ แล้วคุณหมอคุณหมอที่เอ่อวัณโรคนี้ก็จะมีจะมีสามคนนะคะ จะมีสามคน คนคนหนึ่งคนหนึ่งที่ใหญ่สุดก็จะเอ่อรับเงินเดือนรับเงินเดือนในรัฐบาลนะคะ อีกสองคนนี้จะไม่รับเงินเดือนในรัฐบาล เขาจะเป็นเขาจะเป็นกลุ่มอื่นนะคะ เขาจะเป็นกลุ่ม เอ็น จี โอ นะคะ อีกคนหนึ่งก็จะเป็น เอ็ม เอ็ม อ๋อ เอ็ม เอช เอ เอ นะคะ หมอสองคนนี้ไม่ไม่ใช่เอ่อไม่ใช่คนในรัฐบาลนะคะ จะเป็น organization อีกอีกอันหนึ่งนะคะ แล้วมีหมอรวมกันทั้งหมดก็สามคนนะคะ ที่ ที บี Team ที่ที่เชียงตุงนี้นะคะ แล้วก็จะมาอีกเอ่อ chest x-ray chest x-ray technician นะคะ แล้วคนก็จะมีสองคนนะคะ แล้ว laboratory นี้ก็ laboratory technician นี้ก็จะมีหนึ่งคนนะคะ Data ก็จะมีสามคนนะคะ Data assistant นี้ก็จะมีสามคน แล้วก็มีหอมอีกหนึ่งคน แล้วก็รวมอีกมีพี่สาวคนหนึ่งแล้วก็น้องสาวอีกหนึ่งคนนะคะ หอมหอมก็จะคือรับเงินเดือนในรัฐบาลนะคะสองคน Data Assistant สองคนนี้จะไม่รับเงินเดือนในรัฐบาลนะคะ เขาก็จะคือกลุ่ม เอ็น จี โอ นะคะ แล้วก็พยาบาลสองคนนะคะ พยาบาลสองคนก็เอ่อจะเป็นคนในรัฐบาลนะคะ เขาจะรับเงินเดือนในรัฐบาล มีพยาบาลสองคนนะคะ ที่ทำงานที่เชียงตุงเกี่ยวกับวัณโรคนี้นะคะ มันก็จะมีกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่เชียงตุงนี้ก็จะมีหลายกลุ่มอยู่นะคะ แบบว่าเอ่อมาเลเรีย แล้วก็มี เอช ไอ วี แล้วก็มีเอ่อ ที บี นะคะ มีสามกลุ่มนะคะ จะไม่อยู่ในโรงพยาบาลโรงพยาบาลใหญ่ที่เชียงตุงนะคะ เขาจะมีกลุ่มหนึ่งแล้วก็มาแล้วก็จะมาอยู่อีกตึกหนึ่งนะคะไอ้สามอันนี้มาเลเรีย ที บี เอช ไอ วี นี้ก็จะมาอยู่อีกตึกหนึ่งนะคะ แต่ยายาวัณโรคแล้วก็ ที บี มาเลเรียนี้ก็จะรักษาฟรีทั้งหมดนะคะ ก็จะมีกลุ่มอื่นกลุ่มกลุ่มต่างกลุ่มอีกนะคะ ก็ก็จะมีหลายกลุ่มนะคะที่เจียงตุงนี้นะคะทำงานเกี่ยวกับวัณโรคนะคะ ก็จะมี พี เอส ไอ พี เอส ไอ แล้วก็ เอช พี เอ แล้วก็ Malteser International Office นะคะ แล้วก็จะมี M เอ็ม ดับเบิลยู เอ เอฟ นะคะ แล้วก็จะมี อี เอช โอ นะคะ ที่เอ่อใน สองพัน สองพันยี่สิบ นี้นะคะ สองพันยี่สิบ นี้จังหวัดเชียงตุงทั้งหมดนะคะเอ่อคนก็จะมี เจ็ดแสนห้าห เจ็ดแสนห้าหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบสี่ คนนะคะ ในจังหวัดเชียงตุงทั้งทั้งหมดนี้นะคะ แต่คนติดโรคติดโรควัณโรคนะคะ ที บี นี้จะมีสองเหงอ๋อเจนเนาะสองเหง หนึ่งพันสามสิบเก้า คนนะคะ สองพันยี่สิบ นี้นะคะ คนติดโรค ที บี เยอะ เยอะที่สุดก็จะมีที่เชียงตุง แล้วก็เมืองตน เมืองสัตว์นะคะ เมืองตน เมืองสัตว์ ท่าขี้เหล็กนะคะ เมืองลานะคะ ก็จะมีเยอะนะคะ แบบอย่างเช่นเมืองขักเมืองยางนี้ไม่ค่อยมีนะคะ แล้วก็เมืองยองก็ไม่ค่อยมีนะคะ เมืองลานี้มันก็จะติดกับ มันจะติดกับเอ่อคนจีน แล้วก็ว้าว้าชุมชุมว้าก็มีนะคะ เมืองยองก็มีชุมว้าอยู่ แล้วก็เมืองเมืองตนเมืองสัตว์ก็มีว้าอยู่ด้วยแบบนี้นะคะ ก็สี่เมืองนี้ก็จะเอ่อจะเป็นคนติดวัณโรคเยอะมากนะคะ ส่วนมากนะคะ คนที่ติด ที บี วัณโรคแบบนี้นะคะ คนไข้นะคะ ก็จะคือแบบคนอยู่บนดอยนะคะ แล้วก็อยู่อยู่ไกลจากโรงพยาบาลแบบนี้นะคะ มีเยอะมากนะคะ ที่ที่ที่จังหวัดเชียงตุงนี้นะคะ ก็บางบางคนบางชนเผ่านะคะ มันก็มีหลายชนเผ่าเนาะที่ที่อยู่รวมที่ที่เชียงตุงนี้นะคะ ก็ส่วนมากก็จะคือคนบนดอยนะคะ ที่เขาอยู่ไกลไกลจากโรงพยาบาลแบบนี้นะคะ เขาไม่มารักษาเป็นนิดๆหน่อยๆ ก็ไม่มารักษาที่โรงพยาบาลแบบนี้นะคะ บางคนก็บางบางชนเผ่าก็จะถือแบบเอ่อศาสนาผีแบบนี้เนาะ เขาก็ปัดๆเป่าๆเองแบบว่าเป็นนิดๆหน่อยๆก็ไม่มารักษาแบบนี้นะคะ ก็ส่วนมากก็จะคือคนบนดอยนะคะ แล้วก็แบบว่ายังไงคะ เป็นหนักมากถึงจะมารักษาแบบนี้นะคะ ก็จะมีกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่เมื่อกี้หอมว่าไปแบบว่า เอ็ม เอช เอ เอ็ม เอช เอ นี้ก็จะลงท้องถิ่นนะคะ แล้วก็จะลงตามหมู่บ้านแบบนี้นะคะ หนึ่งเดือนละหนึ่งครั้งนะคะ ก็หอมก็ไล่ตามไปนะคะ หนึ่งเดือนละหนึ่งครั้งแบบนี้นะคะ อย่างเช่นไปไปในหมู่บ้านแล้วก็ไปต่างเมืองแบบนี้นะคะ ไปเมืองลา เมืองขัก เมืองยอง เมืองสัตว์นะคะ สิบเมืองนี้ก็ไล่ไปทุกเมือง เมืองนะคะ หนึ่งเมือง หนึ่งเมืองนี้ก็จะไปหนึ่งครั้งนะคะ หนึ่งครั้งแบบเช่นท่าขี้เหล็กนี้มันจะ เอ่อ มันจะมีคนเยอะ แล้วก็มีคนต่างถิ่นมาทำงานนี่ก็จะไปหนึ่ง หนึ่งเดือน หนึ่งเดือนละสอง เอ้ย หนึ่งเดือนละหนึ่งครั้งนะคะ หนึ่งปีก็จะไปประมาณห้าครั้งหกครั้งแบบนี้นะคะ ถ้าเราไป ถ้าเราไปใน เอ่อ แบบท่าขี้เหล็กแบบนี้นะคะ ก็ที่เชียงตุงก็จะเอาแบบว่า มันจะมี chest x-ray ใช่ไหมคะ เราก็เอาไปเลย chest x-ray ไปแล้วก็รวมคุณหมอไปคมคุณหมอที่เป็น เออเขาที่ที่นี่จะจะเรียกว่า mobile mobile team team นะคะ mobile team นะคะ แล้วก็หอมก็ได้ไปด้วยแบบนี้นะคะ ก็ไปลงท้องถิ่นแล้วก็ไปหาคนไข้ ไปหาคนไข้ที่ที่เป็น ที บี โรค ที บี วัณโรคแบบนี้นะคะ ถ้าไปตามหมู่บ้านแล้วก็ไปตามจังหวัดแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็เอา chest x-ray ไปนะคะ แล้วก็ให้คนไข้มาตรวจ แล้วก็คนไข้ก็มาตรวจเยอะอยู่นะคะ ให้ให้คนไข้มาตรวจแล้วก็เห็นผลว่าเป็นโรค ที บี เห็นผลว่าเป็นโรค ที บี แล้วก็ให้ยาเขาให้เขามารักษาแบบนี้นะคะ ก็ ที บี วัณโรคนี้มันจะติดกันง่ายเนาะ เพราะว่ามันติด ติดกันง่ายนะคะ ติดกันง่ายแล้วก็ถ้าถ้าเห็นผลแล้วว่าเป็นโรค ที บี ก็ให้ยากินนะคะ ให้ยากินให้รักษานะคะ เพื่อไม่ให้โรคนี้มันกระจายไปเยอะแบบนี้นะคะ ก็ก็เลยจำเป็นเอ่อที่นี่เขาก็จะมีกลุ่มลงตามหมู่บ้านแล้วก็ตามจังจังหวัดแบบนี้นะคะ ก็หอมก็ไล่ไปอยู่นะคะ บางครั้งก็ไปก็เหนื่อยมากค่ะ คนไข้ก็เยอะนะคะ คนไข้นี่เยอะมากเลยนะคะ อย่างเช่นไปเมืองตนเมืองสัตว์แบบเนี้ยนะคะ มันจะเป็นกลุ่มกลุ่มว้านะคะ มาเยอะมากเลยนะคะ เขาก็จะมีกลุ่มรับส่งแบบเนี้ยนะคะ เอ่อเมืองตนเมืองสัตว์นี้มันไกลนะคะ ก็สองเลินสามเลินได้ไปหนึ่งครั้งนะคะ ไปก็บางบางที่ก็ไม่มีสัญญาณ ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ไม่ไม่มีไฟก็มีนะคะ ไปแบบในมันก็จะอืมมันมันมันไม่เหมือนในเวงนะคะ มันก็จะเป็นบนลอยไปแบบเนี้ยนะคะ ก็ไปก็ลำบากอยู่นะคะ ที่ไปแบบตามตามตามจังหวัดแล้วก็ไปตามหมู่บ้านแบบเนี้ยนะคะ ตอนที่ยังไม่ได้มาทำงานที่เกี่ยวกับแพทย์แล้วก็วัณโรคนี้นะคะ ตอนเด็กๆเป็นไข้แบบนี้ค่ะกลัวเข็มมากเลยไม่อยากจะฉีดแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นไข้นะคะ ถ้าเป็นไข้แล้วก็ไปหาไปหาหมอแบบนี้นะคะ หมอบอกว่าจะฉีดยาไหม แล้วก็จะทานยาไหม ถ้าทานยานี้มันจะก็หายก็จะนานนิดนึง ถ้าฉีดเข็มนี้ก็จะหายไวนิดนึงแบบนี้เนาะ คุณหมอเขาก็พูดพูดอย่างนี้เนาะตอนเด็กๆนะคะ ก็หอมก็แบบกินยาอย่างเร็วเลย กินยาประมาณหนึ่งอาทิตย์แบบนี้นะคะ ถ้าเป็นไข้เยอะแบบนี้เนาะ ตอนนี้ก็ได้มาทำแบบใกล้ชิดแบบเอ่อทางการแพทย์แบบนี้ก็ไม่กลัวแล้วนะคะ เข็มก็ทำงานเกี่ยวกับวัณโรคนี้ก็เสี่ยงเสี่ยงอยู่นิดนึงนะคะ <laughs> เพราะเสี่ยงมากนะคะ เพราะว่ามันติดกันง่ายใช่ไหมคะ วัณโรคนี้ที่ไทยอาจน่าจะไม่มีเยอะแล้วนะคะ ที่ประเทศพม่าประเทศของเมียนมานี้เอ่ ที บี ที บี นะคะวัณโรคนี้ติดเยอะมากนะคะเพราะว่ามันมีคนหลายชนเผ่าแล้วก็มีหลายกลุ่มนะคะที่แบบอยู่บนดอยก็ยังมีเยอะอยู่นะคะแบบที่ไกลโรงพยาบาลแบบเนี้ยนะคะ บางครั้งนะคะได้ออกเดินทางแบบนี้นะคะเหนื่อยมากนะคะแบบอย่างเช่นไปเมืองลาเมืองตนเมืองสัตว์แบบนี้นะคะถนนมันก็จะไปเรียบร้อยหมดเลยนะคะแล้วก็หอมก็เมารถแบบนี้ค่ะนั่งรถไปประมาณหกชั่วโมงเจ็ดชั่วโมงแบบนี้นะคะเหนื่อยก็เหนื่อยนะคะ ทำทำมาสามปีสี่ปีแล้วก็ท้อนะคะแบบ ไม่อยากจะทำแล้วแบบนี้เงินเดือนมันก็น้อยใช่ไหมคะก็ตอนนี้ก็ทำทำไปแล้วก็รักงานตัวเองแบบนี้นะคะแบบว่ายังไงคะ ถ้าเราไป ต่างเมืองแบบอย่างเช่นเมืองสัตว์แบบนี้นะคะคนไข้มันก็จะเยอะแล้วก็เขาพูดภาษาพม่าไม่เป็นนะคะ แล้วมันคนไข้ที่เป็นติดกับวัณโรคอ่ะแบบคนไม่มีตังนะคะคนไม่มีตังแบบนี้นะคะก็ สงสารเนาะสงสารแบบนี้นะคะแล้วก็ เอ่อได้อธิบายให้เขาแล้วก็ เอ่อให้เขามารักษาแบบนี้นะคะบางคนก็หายไปนะคะหายไปแล้วก็เอ่อรักษาแล้วกินยาแล้วก็หายไปแล้วเขาก็มาขอบคุณเราแบบนี้นะคะ ก็ ก็ดีใจนะคะอย่างเช่นเหมือนเอ่อ <coughs> เหมือนเราไล่ทำบุญหนึ่งอันนะคะ ก็ทำไปแล้วก็หลักผลงานของตัวเองไปแบบนี้นะคะ หน้าที่หอมก็ทำกับ ที บี นี้นะคะก็จะได้ดูแลแบบโกลังยานะคะโกลังยาก็เอ่อโกลังยา ที บี นะคะ ที บี นะคะเชียนเชียนอิสนี้นะคะถ้าสามถ้าสามเดือนหนึ่งครั้งนะคะก็จะจะ เอ่อยังไงคะสามเดือนหนึ่งครั้งนะคะก็จะแจกให้ต่างเมืองนะคะสิบเมืองนี้ก็จะมาเอาที่เชียงตุงนะคะหอมก็ได้แบบจัดยาที่เอ่อเกี่ยวกับ ที บี วัณโรคนี้นะคะที่เชียงตุงไปเอามาจากไหนก็ไปเอามาจากที่ย่างกุ้งนะคะไปเอามาจากที่ย่างกุ้งนะคะสามเดือนหนึ่งครั้งนะคะเอามาจากที่ย่างกุ้งมาถึงที่เชียงตุงแล้วหอมก็ เอ่อแล้วก็แยกแบ่งให้ที่ต่างเมืองนะคะเมืองสัตว์เมืองตนเมืองสัตว์เอ่อเมืองตนเมืองสัตว์ท่าขี้เหล็ก เมืองลาเมืองยองแบบนี้นะคะทั้งหมดนะคะสิบเมืองก็จะมาเอาที่เชียงตุงนะคะแล้วก็จะแยกให้ทั้งหมดนะคะแล้วก็ทำงานในรัฐบาลก็ไป ไปทำงานเก้าโมงนะคะสี่ สี่โมงครึ่งตอนเย็นก็จะเลิกงานนะคะทำงานเก้าโมงตอนเช้านะคะตอนเช้าหอมก็ไปไปช่วยคนหมอเขาแล้วก็ไปช่วยพยาบาลเขาเนาะไปช่วยแบบว่าจัดยาให้แบบนี้นะคะจัดยาให้แล้วก็อธิบายให้คนไข้แบบนี้นะคะ เอ่อ counseling เอ่อเป็น เอช อี ให้คนไข้แบบนี้นะคะบางคนนะคะ เอ่อตอนตอนเย็นๆถ้ากินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วก็มาทำงานนะคะทำงานเอ่อคอมพิวเตอร์แบบนี้นะคะแล้วก็เอ่อเกี่ยวกับเรื่องยาแบบนี้นะคะตอนเช้าก็ไปไปช่วยคนหมอแล้วก็พยาบาลนะคะเพราะว่าพยาบาลมีสองคนคนหมอก็ก็มีอยู่นะคะตอนเช้านี้คนไข้มันจะเยอะมากนะคะ ก็ไปไปเอ่อยังไงคะไป ไป เอช อี counseling ให้คนไข้แบบเนี้ยนะคะคนไข้บางคนนะคะมา มามาที่คลินิกมาที่มาที่คลินิกเอ่อเขาเรียกว่าคลินิกเนาะมาที่คลินิกแบบนี้นะคะไม่รู้ไม่รู้ภาษาพม่าแล้วก็ พูดภาษาพม่าไม่เป็นนะคะก็มีมีเยอะอยู่นะคะ มีเยอะอยู่นะคะหอมก็ได้อธิบายให้เนาะว่าต้องกินยายังไงแล้วก็ต้องต้องกินอาหารแบบไหนแบบเนี้ยนะคะแล้วต้องกินยากี่โมงแบบเนี้ยค่ะก็เขาก็มามีเยอะอยู่นะคะบางคน ส่วนมากก็จะเป็นโรค ที บี นี้ก็ไม่มีตังค์นะคะจะส่วนมากนะคะไม่มีตังค์แล้วก็แบบอยู่บนดอยแบบเนี้ยนะคะน่าสงสารมากนะคะ มาก็หอมก็แบบว่ายังไงคะอธิบายให้เขาเข้าใจแล้วก็ให้เขากินยานะคะ ยา ที บี นี้ได้กินหกเดือนนะคะเป็นใครใครก็ไม่อยากกินนะคะกินทุกวัน กินทุกวันนะคะกินหกเดือนเลยนะคะถ้าไม่กินเต็มหกเดือนก็ไม่หายแบบเนี้ยเนาะเราก็แบบว่ายังไงคะเราก็อธิบายให้เขาให้เขาเข้าใจว่ากินยายังไงต้องอยู่ยังไงแบบเนี้ยนะสำหรับคลิปวันนี้ก็ไม่มีอะไรบ้างไม่มีอะไรมากนะคะก็ได้มาแบบ เอ่อคุยเอ่อแนะนำตัวแล้วก็คุยกับเรื่องที่ทำงานนะคะก็อย่าลืมติดตามคลิปหน้าคลิปใหม่ๆนะคะหอมคำ เชียงตุงนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย